รถถังจอเกาะแล้วกันเรามาดูกันเผื่อจะได้ jetpack อย่างเช่น jetpack counter หรือถุงมือไททันนะครับมาดูกันว่าจะได้อะไร เปิดแป๊บ วันฮาลานะอันนี้ผมไม่ได้แบนในการแข่งนะเพื่อนๆก็อาจจะได้เห็นคนเอาจี้นี้มาใช้นะครับ แต่อันที่สองจะเป็นอะไรขอเป็นอย่างอื่นที่ไม่ซ้ำได้ไหม เฮ้ยถุงมือไททันเฮ้ย ถุงมือไททันเฮ้ยเพื่อนๆ เฮ้ยได้ถุงมือเฉย เอาแล้วครับผมก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกออีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับวันนี้กลับพบกับผม MRHot Gamer นะครับวันนี้ก็เป็นของทางด้านไลน์เกมทีหรือว่าไลน์เกมลิสของเรานั่นเองเนาะก็เป็นวันอังคารนะครับเป็นการอัปเดตทุกการอัปเดตเกมเนี่ยผมก็จะมารีวิวอยู่แล้วเนาะก็ก่อนจะไปนะผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะสัปดาห์นั้นช่องผมก็ทำด้านของทางด้านคลิปชิบิเพเดตเป็นหลักนะครับกับทางด้านไลน์เกมทีเนาะ เพื่อนๆก็ถ้าว่างๆก็อย่าลืมไปดูคลิปชิบิผมได้นะถ้าสนใจหรือว่าไงชอบตรงไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะเพราะบางคนอ่ะก็ไม่ได้เล่นแต่ก็ดูเหมือนกันนะก็ชอบแบบว่าสไตล์ต่างๆนะถ้าเพื่อนๆชอบเกมไหนหรือว่าแนวไหนก็สามารถแบบว่าคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าอยากให้ผมทำเกมแนวไหนหรือว่าไงนะครับก็อ่ะก่อนจะไปนะครับผมก็มีของทางด้านรายการแข่งมีรายการแข่งมาบอกด้วยนะครับก็เป็นของทางด้านปุ๊บอ่ะขึ้นภาพแป๊บภาพขึ้นปะ มันต้องขึ้นดิกดค้างขนาดนี้มันเป็นภาพ spoil นะเพื่อนๆนี่เป็นแพลตฟอร์มในการสมัครแข่งนะบอกเลยว่าทำไว้เป็นที่เรียบร้อยนะส่วนทางด้านการ ฟาร์ม <laughs> ของทางด้านการแข่งนะครับผมทำทุกอย่างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่กฎกติกาเนี่ยผมยังไม่ทำเป็นแน่นอนเพราะว่าผมอยากจะแก้ไขหรือว่าอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวต้องไป นั่นกฎกันทีประมาณ 2-3 วันเนี่ยอาจจะได้ลงกฎนะครับส่วนการ แพลตฟอร์มการสมัครเนี่ยน่าจะได้ลงก่อนวันที่ 10นะครับก็เตรียมตัวไว้เลยนะว่ารายการแข่งผมเนี่ยขอเป็นรายการเล็กๆแล้วกันนะครับรายการหนึ่งที่อยากจะสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มกับผู้คน เพื่อนๆที่เข้ามาเล่นด้วยกันเองเนาะก็มีรายการเองอ่ะสำหรับรายการแข่งเรานะครับก็ไม่น่าจะมีคนอื่นอะไรมากเนาะนะครับ โอเคสำหรับทางด้านการกติกาหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนให้ลงให้ดูอีกทีนะอ่ะมาอยู่ของทางด้านอีเวนต์ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ของทางด้านอะไรเอ่ยไปดูกันนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบเรือโจรสลัดนะครับความสามารถมันทำอะไรได้วะ มีประกาศนะผมต้องไปดูในจี้นะครับ ไหนเอ่ยอุปกรณ์เขียนแบบเรืออากาศนะ กดตรงนี้สมุดภาพนะครับ อ่ะจี้เครื่องรางนะ นี่นะครับ โอกาส โอกาส 50% โอกาส 40% เนี่ย สร้าง อาคารสามหลังเนาะแล้วก็ระยะตำแหน่งที่ยืนทันทีนะแล้วก็ เมื่อไม่แสดงผลน่ะจะเพิ่มบวก 10% นะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ล็อก ค่าบันทานที่ถูกคูณน่ะจะยกเว้นเนาะจะเป็นของทางด้านคล้ายๆเหมือนหมีนะเพื่อนๆนะครับหมีล็อกนะครับอันนี้ของซูเปอร์นะของซูเปอร์เนี่ยน่าจะเติมตังค์นะครับแล้วก็จะบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็น 15% เมื่อไม่แสดงผลกับ 65 เนี่ยยกเว้นนะครับก็ตามนี้เลยนะครับไปดูกันว่า ไอเทมจำกัดนะครับโอเค89 บาทนะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีแสงเกียรติยศแบบเลือกนะอันนี้ก็ มันสุ่มนะเพื่อนๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สับผมมองไม่ค่อยดีนะ อ่ะก็เป็น อีเวนต์จี้เนาะสำหรับเวนนี้นะครับขอถามว่าจะทำไหมมันต้องมีออฟของทางด้านล็อกที่ถูกคูณของเกาหลีมาก่อนนะผมคิดว่าน่าจะน่าทำนะครับ ถ้าตัวที่เล่นได้เนี่ยน่าจะเป็นของทางด้านอะไรเอ่ยน่าจะเป็นของเขาคาซัสเนี่ยน่าจะ work นะเพราะว่ามีของเมืองล็อกนะครับอ่ะมาดูของทางด้านโบเกมโบนัสนะอ่ะอันนี้แก้แล้วเรียบร้อยนะครับคู่มือเกมโบนัสประจำวันนะ ก็หลายๆคนนะน่าจะได้อดได้ลูกบาศก์สุดยอดลูกบาศก์เพชรนะครับแล้วก็ได้เพชรกันไปเยอะแยะนะอดได้กันนะรวมถึงผมด้วยนะ โอเค อ่ะแล้วก็ login นะจะได้รับลูกแกะพิเศษนะครับลูกแกะพิเศษน่ะอ่ะมาดูของท่านกิจกรรมนะครับนำไปแลกไล่นะครับนี่ตามนี้เลยนะต้องจะเป็นลูกหมีนะแล้วก็เป็นลูกหมาป่านะจะนำมาแลกกล่องของขวัญปีใหม่ 2021 นะครับก็จะได้ไอเทมตามนี้เลยนะครับก็จะสุ่มเอานะมีโอกาสได้จีคอด้วยกับหมวกลานะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้กันแหละ <laughs> อ่ะแล้วก็รางวัลการเล่นครับประมาณนี้เลยนะครับอีเวนต์เนี่ย ง่ายนิดนึงนะครับก็เพราะว่าให้เก็บของทางด้าน A A เดียวนะแล้วนำมาแลกเป็น A บวกนะแล้วเก็บ A บวกนะนำมาแลกเป็น S นะครับแล้วเก็บ S เนี่ยนำมาแลกเป็น G ใหม่เนาะนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านเก็บครบ5ทุก5อันน่ะจะนำมาแลก G นี้นะอันนี้ผมอยากแลกมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมอยากได้เนี่ยรถถังจอเกาะถุงมือไททันพวกต่างๆครับไอเทมดีๆเยอะแยะเลยนะในนี้นะครับโอเค แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าธงโจรสลัดสีขาวเนี่ยจะเปิดนำมาแลกแสงนะครับโดยเฉพาะนะนะครับสีขาวนี่จะแลกแสงโดยเฉพาะนะ เดี๋ยวเราไปดูของดองกันดีกว่านะวันนี้ก็น่าทำอยู่นะเพื่อนๆเพราะว่าอะไรโอ้โห มาถึงก็ล่อผมเลยครับได้ A บวกกันนะเพื่อนๆ เอาได้ธงสีขาวนะ โอ้โห เป็นไงล่ะเห็นผมเอาน้องลิกะมาหน่อยไม่ได้ใจอ่อนเลยนะเพราะว่าน้องลิกะน่ารักเกินไปเนาะ มาถึงก็ล่อผมเลยนะครับเพื่อนๆมาถึงก็แบบ <laughs> A บวกมาเลยอ่ะจาก แพ็กดองนะไหนลองเปิดดูสิ ถ้ามาเยอะเนี่ยก็อาจจะทำนะครับแต่ถ้ามาไม่เยอะเนี่ยก็อาจจะ ไม่ทำนะผมอยากได้ไอ้ธง A มากกว่านะเพราะผมอยากไปลุ้นจี้ไงเพื่อนๆ ได้ A บวกมามันก็ดีแหละแต่อยากได้ A นะครับผมจะไปลุ้นจี้ไงประเด็น เพื่อปิดน้อยนะเพื่อนๆลองทำดูได้นะสำหรับเวนนี้นะครับก็ไม่น่าจะยากนะผมคิดว่านะไม่น่านะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปิดของดองกันดูนะว่าจะมีอะไรออกบ้างนะครับถ้าของดองออก A บวกมาสัก2ชิ้นเนี่ยน่าจะมีโอกาส ทำอยู่นะ โอเคสีขาวมาอีกนะสีขาวก็ดีนะจะได้รีออฟให้กันดูด้วยเนาะว่าได้อะไรนะครับกับออฟนี้นะ กล่องจี้หลายคนน่าจะดองมาเยอะพอสมควรนะส่วนผมก็มีพอสมควรนะมีไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะถือว่าพอดีพอดีเลยครับ ธงสีขาวอยู่แล้วนะธงสีขาวนี่ออกดีมากนะเพื่อนๆ อาจจะได้แสงมารีออฟเยอะนะครับเวนี้ แต่สีแดงเนี่ยไม่ออกนะเพื่อนๆออกแต่ A บวกกับธงสีขาวอะสีแดงหาโคตรยากเลย อย่าบอกนะเวนี้ล็อกสีแดงเหรอ <laughs> โคตรแปลกอะนะถ้าล็อกสีแดงน่ะ อ่ะถ้าใครอยากให้ดีผมมาสุ่มก็สามารถ ทักมาในไลน์ได้เลยนะครับไหนลองสุ่มดิ สีแดงมานะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นร้านค้าลึกลับนะอ่ะสีขาวมาครบนะครับโอ้โห299ได้เลยนะการันตีนะ300ได้สีทองมาอันนึงนะครับ ไหนดูสิ อ่ะสีแดงมา2นะ จริงๆผมก็น่าทำอยู่นะเพราะว่าเล่นกับเขาคาซัสน่าจะโหดนะ โอเคสีแดงมาเยอะๆนะฮะ โอเคสีแดงมาอีกนะสุ่มไปครั้งนึงแล้วสีแดงออกมาเนี่ยผมคิดว่าน่าสุ่มนะ50เพชรสีแดงมาหนึ่งอะ โอกาสปิดเนี่ยเยอะนะครับ โอ้โหเห็นปะเอบวกมาอีกแล้วเพื่อนๆ หรือว่าเว้นนี้มันปล่อยเลทวะ น่ะสีแดงมานะ เอ้ยเว้นนี้ผมคิดว่า โอกาสปิดเยอะนะ <laughs> ดูแป๊บใช้ธง A บวกกี่อันวะแลก S นะครับต้องดูก่อนใช้ธง3อันแลก S นะครับก็เยอะพอสมควรนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่เนี่ยธง3อันนะครับธง A บวกนะมันก็ออกง่ายแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวเราแลกแสงลองแลกแสงมารีกันก่อนนะว่าจะได้อะไรอ่ะแล้วมีตั๋วเพชรมาขายนะอันนี้ผมน่าจะเติมนะ30วันเนี่ยได้ของค่อนข้าง คุ้มนะครับเพราะว่าได้อะไร ได้ 1,000 เพชรนะครับแล้วก็ Battle Pass นะเป็นประมาณ 2-3 พันถ้าเว้นนี่ผมไม่ทำอ่ะผมน่าจะมีประมาณ 5-6 พันเพชรนะ แต่ไม่เป็นไรจี้เนี่ยสำคัญนะเพื่อนๆจี้นี้ผมไม่รู้ว่าจะแบนหรือเปล่านะในการแข่งขันนะเพราะว่ามัน ไม่ค่อยอะไรมากอ่ะอาจจะไป combo กับเขาคาซัสก็ได้นะอาจจะได้เห็น meta ที่แบบใหม่ๆขึ้นเนาะผมต้องรอดูก่อนนะเพราะว่าจี้เนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสนะเพราะไม่ใช่แปลงล็อตเนี่ยไม่ใช่แปลงล็อกครับมันต้องเล่นตัวจำกัดนะ ไหนดูสิ อ่ะออฟก็เป็นของออฟที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะใน3ออฟบนที่เหลือนี่แย่นะครับ ตามนี้เลย ที่สุ่มจี้ก็มีแต่ตรงนี้อันเดียวแล้วนะครับไม่มีที่สุ่มอื่นเลยนะ สุ่มอีกดิ อ่ะสีขาวไหมนะ ก็ถือว่าเป็นเวนรีออฟละกันนะสำหรับเวนนี้นะครับเพื่อนๆก็ หมดไปเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะผมคิดว่าน่าจะหมดกันไม่เยอะหรอกประมาณ 3,000 น่ะก็น่าจะปิดแล้วนะเวนน่ะนะครับ ไหนๆเวนนี้ผมก็ทำแล้วน่าจะโกยเพชรนะสัตว์นั้นวันพรุ่งนี้นะครับ อ่ะสีแดงใหม่แล้วเมื่อกี้นะ ก็ได้เอสประมาณ1อันแล้วนะตอนนี้ <laughs> เอบวกออกง่ายกว่าสีแดงอีกนะเพื่อนๆ อ่ะต่อนะ มาไม่เอ่ยไม่มานะครับ ต้องมาแล้วเป็น S ผมว่าเวนนี้มีโอกาสออก S อยู่นะดูจากทรงแล้วนะ ขอสีแดงเยอะหน่อยเพราะว่าผมอยากได้สีแดงไปลุ้นกล่องจี้นะเพื่อนๆมันมีจี้ที่ผมยังไม่มีเยอะแยะเลยในนั้นอะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีหมดแล้วแหละ S มานะฮะ ไปเคลียร์กล่องจี้แป๊บ ขายไปเลยนะ100 อันนะครับ 200,000 นะ รวยทีเดียวนะครับ ไหนเอ่ยสุ่มจี้ มันไม่มีให้กดไปในร้านค้าเนาะมันต้องแบบว่าเข้าไปกดที่เพชรแล้วก็เข้าไปร้านค้าเท่านั้นนะครับ มีลูกเต๋ามาใหม่ไหมเอ่ยมีลูกเต๋ามาใหม่ด้วยนะครับเป็นลูกเต๋ากาแฟนะครับก็ สามารถมาซื้อเลยนะแต่ผมซื้อดูนะ อ๋อแล้วมันอัพไหมเนี่ยมันต้องอัพป่าวะน่าจะอัพดินะครับโอเคต้องอัพด้วยนะ นี่ครับตามนี้เลย ตึงตึงตึงดึงนะครับตึงตึงตึงดึงประมาณนี้นะ อัพเต็มน่าจะได้จี้สุ่มเครื่องรางเหมือนเดิมนะครับ A ถึง A บวกนะอ่ะสีทอง A B สีแดงกับสีขาวมา2เลยนะ ยังไม่มานะตอนนี้A บวก สีแดงมาอีกแล้วนะ สีแดงไม่ไหมไม่มาA บวก A บวกไม่มานะเริ่มเงียบละเริ่มเงียบละเพชรเริ่มน้อยเริ่มเงียบนะฮะ ขอสักหนึ่งอันหน่อยสีแดงอ่ะอยากได้สีแดงประมาณสัก15 อันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอามาลุ้นนะครับเพื่อนๆผมเอาไปลุ้นจี้ไงประเด็นอะ วันนี้ผมน่าจะปิดนะน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะเอามาเล่นกับตัวละครที่มีล็อกค่าผ่านทางแล้วกันนะอย่างเช่นตัวเดียวคือเขาคาซัสแหละน่าจะเล่นได้นะ อ๋อมันดีไหมมันก็ดีแหละถ้าออฟไอ ทำไว้ก่อนก็ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าเผื่อออฟไอ ที่มันล็อกข้ามผ่านทางมานะครับมันมีโอกาสได้ใช้นะสแปนนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ต้องใส่หมีหรือว่าอะไรไปเลยนะเพื่อนๆ มันสามารถแบบมีออฟแล้วก็ใส่จี้ มันล็อกข้ามผ่านทางเลยเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็หมดไปประมาณเท่าไหร่เอ่ยนะครับประมาณ 2,000 นะครับมาดูกันว่าผมจะได้ S กี่อันนะมาดูกันนะ อ่ะได้ S มา1อันแล้วนะครับ น่าจะได้ S 2อันเนาะ 2,000 นะครับก็น่าจะประมาณ 4,000 นะเพื่อนๆน่าจะไม่แพงอะไรมากนะจีเนี่ยผมคิดว่านะ ดูดิ เกือบได้ S 3,000 เกือบได้ S 3อันนะเพื่อนๆอ่ะได้มา10อันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแลกมาก่อนแล้วกันอันนี้ นะครับขอเป็นรถถังจอเกาะแล้วกันมาดูกันเผื่อจะได้เจ็ตพอตอย่างเช่นเจ็ตแพดเคาน์เตอร์หรือถุงมือไททันนะครับมาดูกันว่าจะได้อะไร เปิดแป๊บ วันฮาลานะอันนี้ผมไม่ได้แบนในการแข่งนะเพื่อนๆก็อาจจะได้เห็นคนเอาจี้นี้มาใช้นะครับ แต่อันที่2จะเป็นอะไรขอเป็นอย่างอื่นที่ไม่ซ้ำได้ไหม เฮ้ยถุงมือไททัน เฮ้ย ถุงมือไททันเฮ้ยเพื่อนๆ <laughs> เฮ้ยได้ถุงมือเฉยไอ้ยตกใจเลยโอ้โห เอาว่ะ ชิบิผมก็รู้สึกว่าจะดวงดีนะมาเกมนี้ผมก็เอ้ยเอาเรื่องว่ะ A ถึง S นะครับขอเป็นโอ้โหสีขาวอยู่แล้วไม่เอาสีขาวได้ไหม โอ้โหเป็นถุงมือไททันผมตกใจเลยเพื่อนๆผมไม่ได้ของดีอะไรแบบนี้มานานนะครับโอ้ยตกใจถุงมือไททันเฉย เอ้ยเอาเรื่อง เว้นนี้ผมคิดว่าหลายคนต้องหาแล้วนะครับนะถ้าอีเวนต์อะไรน่ะกิจกรรมคริสต์มาสอ๋ออันนี้เป็นแสงเนาะแสงอะไรเลยหมดวันที่2นะครับแล้วก็เดือน2นะค่อนข้างนานโอเคตกใจนิดนึงนะเพื่อนๆได้ของดีมาเฉยนะถุงมือไททันผมก็ไม่ได้แบนในการแข่งนะครับเพื่อนๆสามารถนำมาใช้ได้เลย อ่ะหมุนลูกบาศก์นี้ไปก่อน5 ชั่วโมงนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทำด้านอีเวนต์นี้นะครับก็ 2,000 เนี่ยเกือบได้3ชิ้นเลยนะเพื่อนๆเกือบปิดแล้วนะครับอีกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอีกประมาณสีแดง9อันนะครับ ก็เยอะแหละผมอยากได้สีแดงอีกสัก10อันนะครับเพราะว่ามาลุ้นอีก2กล่องเนาะเฮ้ยถือว่าคุ้มนะใครที่ตามหาจี้นะเว้นนี้ใครขาดจี้ก็ลองไปลุ้นดูได้นะถือว่าน่าลุ้นพอสมควรนะสำหรับอีเวนต์นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะบอกเลยว่าถุงมือไททันมาเฉยนะเพื่อนๆไปแล้วขอให้โชคดีทุกคนนะโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวสับเกลถีมีเกลือก็อย่าลืมครับอย่าลืมล้างไตกันด้วยนะไปแล้ว